สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับผมพบกับช่อง You Max 38 Channel เจ้าผ้ารวยเฮ้ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดท่อครับพี่น้องเพราะว่า นี่ครับ เดินท่อใหม่ครับเพราะว่าท่อมันโยกแห้งพี่น้อง เดินใหม่ สร้างกับเปตุระข้าวหนึ่งครับไปซื้อของ แต้มๆไปก่อนครับประมาณนี้อยู่ระดับนี้ครับ ขึ้นเทิง เป๊ะมันจะอยู่เสาพอดีครับพี่น้องเสาไอ้ที่ยึดกับ หูจับพอดีนะครับ มันก็สิบ่บังเฮาครับบัดนี้เฮา แนมจากเทิงลงมา เป๊ะเลยครับบัด เป็นเลท304ครับเลทเต็มครับ ตัวนี้เขาจะตัวดามมาให้ครับ ตัวนี้ปกติเสื่อมไม่เต็มเลยครับ เสื่อมเสื่อมเสื่อม อันนี้คือแต้มไม่ซื้อเลยครับเดี๋ยวเพิ่นจะมานั่งเสื่อมอีกครับบัดนี้ก็สิโซ่ ห้อยเสื่อมครับประมาณนี้ ก็สิจับมองนี้ครับ เพิ่นพอดีสายรัดให้แล้วก็สิจับมองนี้ตัวนึงครับ แล้วก็จับเทิงตัวนึงนะครับกัน ประมาณนี้คนถามมาเสื่อมมองนี้บ่ผมก็มาเสื่อมเลยก็ได้บ่เป็นหยังครับ ส่วนกระจกนี่ผมว่าผมสิแกะแล้วก็เลื่อนขึ้นมันสิดีบ่พี่น้องอยู่ประมาณช่วงนี้ เพราะผมรู้สึกว่ามันต่ำแห้งนะครับเลื่อนมาพี่ เลื่อนมาเทิงนะครับประมาณนี้ น้องพารวยวันนี้ทำท่อนะครับ ท่อกับสีบ๊อบได้นะครับเพราะมันยาวขึ้นนะครับ ออกข้าง ผมกำลังสิหาวิธีใส่กองอีกตัวหนึ่งครับ M62 บ่ฮู้ว่าสิเอาจังใด มันสิมาจังใดมันสิลงนี่หรือมันสิเจาะจังใดครับพี่น้องอยากเอามาไว้ฟังผุ่นนะครับ นี่ครับผมว่า มันสิมาวิธีใดมันติดตัวนี้นะครับพี่น้องติดสายไฮดรอลิกหนา โตใบมีดดันนะครับ ผมอยากได้มาแบบว่าออกหันปุ๊บนี่มาไว้กองลูกหนึ่งอยู่นี่นะเป็นกองแห้งนะพี่น้อง แล้วก็เอาท่อกองแก้วกับแป้งเทิง คือมันก็สิงามพี่น้องบ้านนี้แต่ว่าปัญหาคือ มันสิเอามาจังใดนะครับ แต่จะมานี่ก็บ่ได้เด้ครับมันติดไอ้ตัว ออยนะมัน ก็คิดอยู่ครับว่าจะหาวิธีใดเพราะว่า มานี่ก็ติดคือเก่าครับมันก็ต้องตัดตัวนี้ออก ก็บ่รู้ว่ามันสิมาจั่งใดผมก็ยังคิดอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดคิดออกก็บอกในเด้อครับนี่ครับสิต่อจากตัวนี้นะครับมา คือตอนนี้มีกองตัวเดียวมาครับคืออยากต่อมาอีกเป็นกองแห่งอีกตัวหนึ่งเสเป็นกองแห่ง2ตัวนะครับ ก็คิดอยู่ว่า มันเสียวิธีใดครับลงมาหันลงมานี่ มานี่ คันสิออกมานอกก็บ่ได้ที่ละครับคันสิมานี่บ่ได้เด้เพราะว่า ล้อ ก็สิยื่นไปจังซี่นะครับล้อมันย่ำล้อมันเดียวมันก็สิหักมาจังซี่บ่ก็สิพับพอดี คันสิเจาะนี่ โอ้ มันก็ต้องเจาะเบิดแล้วครับในช่วงนี้ นี่ครับ ช่างกำลังเชื่อม เชื่อมสดครับทุกคน <laughs> เชื่อมสด ไม่ธรรมดาครับผม ช่างเรา แบบงามเลยครับพี่น้อง อุ้ย สุดจัดปลัดบอก มันต้องแบบนี้ ยะ บาน บาน บานเลย <laughs> โคตรเท่ สุดจัดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่ามัน นี่ครับ ท่อเก่าเขาหักมา หักมาแล้วก็ เขาหักมา หักมาแล้วก็มาไอ้ตัวนี้ตรงกลางเลย โคตรสวยทุกคน ตัวใหม่แล้วโคตรสวยเลยครับ เห็นไหม สุดจัด เฮ็ดดีบักสาง นี่ครับพี่น้อง มุมมองในรถเด้อครับนี่ ทางหน้ารถเนาะ มุมมองว่าเพิ่นสิออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเทิงนะครับ นี่ครับ แจ๋วพี่น้อง สุดจัดปลัดบอก ก็คือว่าโอเคเลยนะครับ ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบไปเบิ่ง เรียบร้อยดีครับผม เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างล่างให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ผลงานนะครับ ก็เบิ่งได้แน่บ่ได้แน่ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมนี่โอเคเลย นี่ครับ ผมอยากให้ ผมให้มันสูงครับ เพราะว่ามันควันหรือขี้เขม่ามันสิได้พ่นหัวเก๋งนะครับ ประมาณนี้ ระดับหัวเก๋งนะครับ เฮ็ดงามเลยพี่น้อง เอา พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ใส่ท่อเดินใหม่นะครับ เดินใหม่ทั้งเส้นนะครับ แต่ว่าปลายเก่าอยู่พี่น้อง โอเคครับผม